Nonameให้เสียงภาษาไทย
นี่คือโอกาสเดียว เราต้องคว้ามัน
Warner Brother Picture
เราต้องการของ โลกต้องการมัน เพื่อหยุดสิ่งที่กำลังจะมา และเด็กคนนี้ คือคนเดียวที่สื่อสารกับมันได้
พวกเขาผูกพันกัน เธอไม่มีที่จะไป เพราะงั้น ฉันสัญญาว่าจะปกป้องเธอ ฉันว่าในทำนองเดียวกัน คองก็ทำเหมือนกัน นั่นคือก็อดซิลล่า
ปีนี้ นี่เป็นช่วงเวลาอันตราย ก็อดซิลล่าออกทำร้ายผู้คนเราไม่รู้ว่าทำไม
มีบางอย่างที่เรามองไม่เห็นกระตุ้นมัน
ฉันเห็นด้วย
ตำนานเป็นเรื่องจริง เคยเกิดสงคราม และพวกมันคือผู้อยู่รอด
หนึ่งเดียว ที่จะแล้วตัวไหนจะยอมให้ ยืนหยัด
คงไม่เคยยอมใคร
ก็อดซิลล่าปะทะคอง เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้